กลับมาต่อนะวันนี้นะจริงๆผมบอกว่าวันนี้ถ้าติดตามผม เอาแนวคิดไปใช้ มันคือเรื่องจริงทั้งหมดที่พิสูจน์มาแล้วว่าผมทำแบบนี้แล้วมันได้ผล มันสำเร็จ เรื่องไหนที่บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังเรื่องไหนบ้างที่ผมทำแล้วแม่งล้มเหลวก็มีก็เล่าให้ฟังเรื่องไหนที่ผมทำสำเร็จผมก็เล่าให้ฟัง แต่วันนี้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตผมแล้ว ผมดูแลครอบครัวผมได้แล้ว นะ ผมก็อยากจะแบ่งปัน แต่ว่าผมคงไม่สามารถแจกเงินได้ผมก็เก็บเงินไว้ให้ครอบครัวไว้ให้ลูกเพื่ออนาคตของลูก ดังนั้นสิ่งเดียวที่ผมมีเยอะก็คือประสบการณ์ คบกันได้คุยกันได้แต่ว่าเรื่องบางเรื่องอย่าล้ำเส้น ผมไม่ชอบใครมาสั่งผมบางครั้งผมก็ไม่ชอบใครมาสอนผม คนที่จะสอนผมได้มีไม่กี่คนคนนั้นต้องเหนือกว่าผมผมต้องเคารพและศรัทธาก่อนถึงจะสอนผมได้ถ้าคนที่ผมไม่เคารพไม่ศรัทธาอย่าสอนครับ เพราะคุณไม่เคยช่วยอะไรผมอะ แต่วันนึงคุณมาสั่งผมอะ คุณไม่เคยช่วยอะไรผมเลยแล้วคุณมาสอนผมมันใช่หรือเปล่าวะ ชีวิตกูมาวันนี้ได้ก็เพราะกูเองอะ ดังนั้นกูขอเชื่อความคิดกูได้ไหมมึงไม่เคยช่วยอะไรกูเลยเวลากูเดือดร้อนมึงไม่เคย ช่วยอะไรกูสักครั้งมึงจะมาสอนกูอะเอาคุณว่าจริงไหมแล้วผมจะฟังอะผมฟังนะ ผมฟังทุกคนอะใครพูดให้ฟังผมก็ฟังแต่ผมเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องของผมสิ ถ้าผมพูดแล้วมาร์คแม่งพูดไม่ฟังเอาก็เรื่องของผม แล้ววันนี้นะคุณจะเป็นผู้ใหญ่กับผมคุณอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าผม แต่คุณไม่เคยช่วยเหลือผม คุณไม่เคยสนับสนุนผม ฉะนั้น คุณก็ พูดให้ผมฟังได้ ผมฟัง แต่เชื่อไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของผม จริงไหมครับบางคนเอาผมอาจจะแอบศรัทธาในใจเขาบอกบางอย่างผมก็เชื่อ แต่บางอย่างผมก็ดื้อตาใส เพราะบางคนเรามันผ่านชีวิตไม่เหมือนกันการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเรื่องบางเรื่องที่คุณบอกว่าดีมันอาจจะไม่ดีกับผมก็ได้มันไม่เหมาะกับชีวิตผมก็ได้ ก็บอกแล้วผมเป็นมาร์คพิทบูผมขอเป็นมาร์คพิทบูได้ไหม ผมไม่ต้องการเป็นลูกน้องใครคนที่เป็นเจ้านายผมมีอยู่ไม่กี่คนหรอก นะคนที่ผมเคารพและเชื่อฟังมีอยู่ไม่กี่คนไม่ใช่ว่าเจอใครมาจะต้องใหญ่โตแล้วผมจะต้องเชื่อคนนั้นไม่ใช่ คุณจะใหญ่มาจากไหนคุณจะเป็นอะไรก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมเพราะคุณไม่เคยช่วยเหลือผม เพราะผมรู้ไอ้บางคนเนี่ยผมเชื่อคนนี้ผมเชื่อเขาได้ เพราะในยามลำบาก ในยามที่ต้องการความช่วยเหลือผม ไปหาเขาแล้วผมได้รับ การช่วยเหลือแบบทันที ไม่อิดออดไม่ลีลาไม่เรื่องมากไม่วุ่นวายไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรเลยนะมาร์คคุณเนี่ยโอเคพี่ผมเนี่ยเรื่องนี้พี่ทำไงดีโอเค สั่งลูกน้องเอ้ยต่อสายดิโอเคนะเดี๋ยวให้มาร์คไปหานะ โอเคอ่ะพี่เองไปหาเขาเลยไปจบเดี๋ยวเขาแก้ปัญหา นี่ผมต้องการนายแบบนี้ นายแบบนี้ บอกปุ๊บพี่โหแม่งช่วงนี้เดือดร้อนมากเลยพี่ เรื่องนี้แม่งขาด รบกวนจิตใจผมมาก พี่จัดการให้หน่อยได้ไหม สั่งตะโกนเราลูกน้องต่อสายหานี่หน่อย แล้วพูดให้ผมได้ยิน ไปหาเขาเลยนะเดี๋ยวผมให้เขาไปหาเลยนะผมให้เบอร์เลยนะ จบกับมาร์คไอ้จดเบอร์ให้มาร์คไปแล้วไปเลยรีบไปเดี๋ยวเขาจะลืมแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้นี่แหละคือคนที่ผมจะเคารพ แต่วันหนึ่งมาร์คต้องอย่างนั้นมาร์คต้องอย่างนี้มาร์คอย่างนี้มาร์คอย่างนี้ แล้วถึงเวลาแม่ง พึ่งเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอย่ายุ่งกับกู เนี่ยเจ๋งไหม ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะวันนี้นะคนเรานะ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณก็ประสบความสำเร็จแบบผมได้ มีหลายๆคนนะครับขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยได้คุณอย่าไปดูถูก อาชีพของคุณเอง วันหนึ่งคุณก็เผลอๆคุณจะรวยกว่าผมอีก เพราะสิ่งที่คุณมีมันเหนือกว่าผม ผมจะพูดแบบนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้อย่าลืมกำหนดเป้าหมายกับชีวิตตัวเอง คุณอาจจะรวยกว่าผมอีก คนขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำก็รวยได้แล้วอาจจะรวยกว่าผมด้วย ผมเล่าความสำเร็จในชีวิตให้คุณบางคนฟังครับเอาสมัยก่อนอะ MK สุกี้ ตอนนี้รวยเท่าไหร่แล้วครับวันนี้ซื้ออะไรนะอะไรนะ อะไรทะเลนะเห็นไหมซื้อกิจการนะมีรวยเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ MK สุกี้ เป็นร้านสุกี้สมัยก่อนสุกี้ในประเทศที่ดังคือโคคาใช่ไหมครับวันหนึ่งนะจังหวะชีวิตของคนที่เป็นเจ้าของ MK เนี่ยก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดแล้ววันหนึ่งเขาก็จากสาขาแรกสาขาเดียววันนี้ขยายไปทั่วประเทศไปเปิดอยู่ตามห้าง อะไรแหลมเจริญซีฟู้ดอะไรนั้นก็รู้สึกจะถูก MK ซื้อไปแล้วใช่ไหม มูลค่าการซื้อขายก็โอ้โหกี่พันล้านนะ หรือเป็นหมื่นล้านผมไม่แน่ใจนะเห็นไหมครับ จากคนขายสุกี้ มีใครอีก สอขอนแก่นใช่ไหมครับแต่ก่อนก็ เอาแหนมเอาอะไรพวกนี้หมูยงหมูยอใช่ไหมมาแปะยี่ห้อ แล้วก็เอาไปขายเอาเข้าห้าง ท้ายสุดวันนี้กลายเป็นบริษัทมหาชนสอขอนแก่นที่รวยมากมีโรงงานเองแล้วสมัยก่อนยังจ้างเขาผลิตอยู่เลยเห็นไหมครับใครบอกว่าขายแหนมแล้วรวยเป็นพันล้านคนอาจจะขำไงครับเห็นไหมมีคนบอกขายสุกี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วรวยพันล้าน คนแม่งไม่เชื่อใช่ไหม โอ๊ยมึงจะขายร้านก๋วยเตี๋ยวให้รวยพันล้านมึงก็ดูชายสี่หมี่เกี๊ยวดิ เสี่ยเจริญก็รวยมาจากอะไรเจ้าสัวธานินก็รวยมาจากอะไรก็รวยมาจากการสู้ชีวิต คุณเฉลียวอยู่วิทยาก็รวยมาจากอะไรนะอยู่เป็นคนพิจิตร ใช่ไหมครับรวยมาจากอะไรขายยาทีซีไมซินวันนี้เป็นเศรษฐีอันดับโลกดังนั้นฟังผมแล้วคุณจะต้องเก่งคุณจะต้องสู้ชีวิต ไม่ใช่ฟังผมแล้วกระจอก วันนี้ฟังผมนะบอกแล้วตอนนี้นะใครไม่ฟังจะพลาด ผมพูดให้ฟังหลายๆอย่างมันคือแง่คิดมันยิ่งกว่าพระเทศอีกจะบอกให้ คุณดูนะชายสี่หมี่เกี๊ยวเป็นไงรวยไหมตอนนี้ แต่คนขายก๋วยเตี๋ยวรวยไหม ฉะนั้นวันนี้นะอ้าวคุณบอกเอ้ยวันนี้ทำไม่ได้ละ ก๋วยเตี๋ยวไก่แม่ศรีเรือน สมัยก่อนก็มีสาขาเดียวไปครับ ตอนนี้เป็นครับขยายแฟรนไชส์ไป เยอะแยะหมดก๋วยเตี๋ยวไก่อะก๋วยเตี๋ยวไก่แม่ศรีเรือน รวยไหม มีกี่สาขาเห็นไหมครับ30-40 สาขาแล้วเห็นไหมครับแค่ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนี่นะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไก่ฉีก รวยไหมบอกขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยได้ถ้ามึงไม่โง่ไง นั่นฟังผมต้องคิดสิครับ ผมกำลังสอนให้คุณรวยยังไงดังนั้นการเอาผมเป็นไอดอลเนี่ยครับสุดยอดแล้วคุณไม่ผิดหวังแล้วครับนั้นจะเลือกใครเป็นไอดอลนะครับ จะเอาใครเป็นแบบอย่างเดินตามต้องมาร์คพิทบูล ก็ไม่เห็นแล้วว่ายุ่งไลฟ์สดอยู่ภารกิจสำคัญอยู่คือการไลฟ์สดคุยกับ FC ฟังผมวันนี้แล้วไงเกิดแรงบันดาลใจยัง นะ ผมไม่ผิดผมสู้ตายผมบอกแล้วไงผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมแค่ไลฟ์สดคุยกับ FC อ่ะใช่ไหมจะมาอะไรผมมันตั้งแต่ว่าช่วงเวลามันช่วงเวลาไลฟ์สดอยู่ห้ามยุ่งผมสั่งไว้แล้วอ่ะเฮ้ยช่วงไลฟ์สดอย่านะ ช่วงเวลาไลฟ์สดที่ผมใหญ่สุด ไลฟ์สดจบแล้วค่อยว่ากัน <laughs> นั้นช่วงไลฟ์สดอย่า นะแล้ววันนี้พวกเรานะครับฟังแล้วเนี่ยพวกเราต้องเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลคุณก็ ขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยได้ อาจจะมีส้มตำอินเตอร์เกิดขึ้นก็ได้ วันหนึ่งคุณเปิดร้านโอ้โหขายดีขยายสาขาขยายกิจการเปิดขายแฟรนไชส์ ใช่ไหมครับคุณดูตัวอย่างนี่ครับ ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวไก่แม่ศรีเรือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไก่ฉีกจำได้ไหมในอดีต สมัยก่อนมีอยู่สาขาเดียวด้วยใช่ไหมผมจำได้นะ ตอนผมเรียนนะ น่าจะมีสาขาเดียวนะตอนผมเรียนอยู่รามเนี่ยจำได้เคยไปนั่งกินอยู่ นะครับอยู่แถวลาดพร้าวหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายกิจการมีไม่รู้กี่สาขาตอนนี้ขึ้นไปอยู่ในห้างใช่ไหมแล้วก็มาเปิดร้านใหญ่โตใช่ไหม เนี่ยเขายังรวยได้จากการขายก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกครับ แล้ววันนี้ ชายสี่มีเกี๊ยวก็ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงใช่ไหมเส้นบะหมี่หมูแดงใช่ไหมก็รวยได้มีโอเด้งโอเด้งเต็มไปหมดเลยมันเขาก็รวยขึ้นได้ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ใช่พวกสายกราบนะ คุณก็รวยได้แต่ไอ้พวกสายกราบสายหมอบนะมันก็อยู่นะชีวิตคุณก็ไปขนาดนั้นนะ มีหลายคนนะครับผมจะบอกนะครับ พ่อแม่คุณนะ เลี้ยงลูกได้เป็น10จากอาชีพของพ่อแม่คุณ คุณลองคิดดูนะคุณอาจจะมีของดีอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ วันนี้คุณเรียนจบแล้ว ถ้าพี่น้องมันไม่เอาธุรกิจของครอบครัวคุณอาจจะขอเทคโอเวอร์ต่อ แล้วก็บอกถึงเวลาที่พ่อแม่ต้องพักแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เดี๋ยวหนูจะทำให้ แล้วก็ดูแลท่านซะ ไอ้เหี้ยเขาส่งลูกเรียนเป็นสิบสิบคนแต่ลูกบางคนระยำเลี้ยงพ่อแม่แค่คนเดียวไม่ได้ นะคุณลองคิดดูนะ ธุรกิจของพ่อแม่คุณน่ะมันต้องมีของดีไม่งั้นเขาจะเลี้ยงลูก 7-8 คนได้ยังไงคนไปสมัยโบราณน่ะ คุณอาจจะมีของดีแต่คุณมองข้ามแล้วไม่เห็นค่า คุณอาจจะมีสูตรทำก๋วยเตี๋ยวสูตรทำกับข้าวสูตรทำบะหมี่สูตรทำอะไรอยู่คุณเอามันขึ้นมาสิครับ แล้วก็เริ่มนะจากเล็กๆแล้วก็ขยาย สิ่งสำคัญสุดของการทำธุรกิจคือความซื่อสัตย์ สะอาด คุณภาพวันหนึ่งร้านคุณก็จะโตขึ้นลูกค้าก็จะหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นแล้วก็คุณก็ขยายสาขาไปแป๊บเดียวคุณก็รวยแล้วรวยกว่าผมแน่นอนวันนี้นะ คุณดูนะชาวสวนมะพร้าวบางคนบอกว่าโอ้ลำบากเหลือเกินคุณดูกะทิชาวเกาะสิครับคุณดูกะทิชาวเกาะสิครับแต่ว่าการเริ่มต้นทุกอย่างต้องมีก้าวแรก ก้าวแรกมันยากเสมอครับ ก้าวแรกมันยากเสมอครับคุณจะเดินบนเส้นทางของคุณเองหรือคุณจะเดินบนเส้นทางคนอื่น คุณพูดมันง่ายทำยากก็ใช่ครับถ้าทำง่ายมันก็รวยกันหมดครับ คุณแสดงว่าคุณคนอย่างคุณไม่มีทางรวย เพราะคุณมองว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าใครบอกว่าผมสิ่งที่ผมพูดมันเรื่องง่ายแต่เพียงแต่มันคือเส้นผมบังภูเขา คนบางคนฟังผมปุ๊บ เหมือนเกรียงมันไม่เกรียงป่ะ เกรียงนี่คือตัวอย่างคนเนี้ย เกรียงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วคือคนที่ เป็นเจ้าของร้านเล็กๆอยู่ในซอย วันหนึ่งฟังผมเนี่ยเกียงภูหลวงวันนี้มาไหมช่วยยืนยันหน่อยดิ ว่าสิ่งที่ผมพูดมันยากหรือมันง่าย เพียงแต่เขาคิดไม่ออกแต่หลังจากที่ผมให้แนวคิดไปตอนนี้เขามีสาขาเขาขยายกิจการมีธุรกิจเต็นท์รถธุรกิจรถไถ ถ้าคุณฟังผมแล้วว่ายากชีวิตนี้คุณจะไม่มีทางเจริญในวันนี้หรอก แต่ถ้าใครฟังผมแล้วบางทีเอ้ยแม่ง ทำไมเรื่องเหล่านี้กูคิดไม่ออกว่าวันนี้กูมีคนมาทะลวงความคิดให้แล้วเนี่ย เขาจะรวยครับ ถ้าคุณมองว่าอะไรก็ยากชีวิตคุณก็อยู่ขนาดนั้นเพราะคุณมองทุกอย่างเป็นเรื่องยากไง วันนี้ผมทะลวงจุด ให้คุณเรียบร้อยแล้วดูถ้าคุณมองนะว่า ตัวอย่างว่าคุณลำบากคุณลองมองว่าคนที่อยู่ในอาชีพเดียวคุณและคนไหนบ้างที่ประสบความสำเร็จ การสร้างเส้นทางของตัวเองมันยากอยู่แล้วเพราะคุณต้องถางป่าแต่ถ้าคุณจะวิ่งบนถนนลาดยางที่เขาสร้างไว้แล้วคุณดูว่ามันมีรถกี่คันที่วิ่งอยู่บนถนนเดียวกับคุณ แล้วคุณจะเป็นเจ้าของถนนได้ไง คุณต้องสร้างทางให้กูเอง การบุกป่าฝ่าดงมันเรื่องยากอยู่แล้วแต่มันก็คือทางของคุณใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณก็ต้องสร้างเส้นทางคุณเอง ถ้าคุณอยากสบายโอเคคุณก็ไปวิ่งบนถนนที่คนอื่นเขาวิ่งกันอยู่ แต่อย่าลืมว่ามีคนร่วมถนนกับคุณกี่คนล่ะ เห็นไหมบอกแล้วฟังผมว่าผมต้องการสร้างนักสู้ผมไม่ต้องการสร้างสายหมอบผมสายสู้ครับสายลุย นะไม่ใช่สายเลีย ถางป่าเหนื่อยไหมล่ะครับ เหนื่อยอยู่แล้วตะถางป่าฝ่าดงใช่ไหมครับ มันเหนื่อยอยู่แล้ว แต่คุณก็จะมีทางของคุณเองไง แต่ถ้าคุณไปลุยบนถนนลาดยางไอ้ชิบหายดูรถแม่งเต็มไปหมดเลยบางคันแม่งรถแรงกว่าเราอีก คุณจะเจ๋งอย่างเดียวได้ไงอ่ะ แล้วก็ผมไม่ชอบทวงบุญคุณจากใครด้วย วันนี้ผมแจกความรู้ไปผมแจกยังไงก็ไม่หมด ยังไงก็อยู่กับผมอีก แต่สิ่งที่ผมพูดไปคนอื่นก็เอาไปใช้เกิดประโยชน์ดีกว่าแจกเงินเอง รัฐบาลนี่แจกแต่เงินแต่ผมแจกความรู้ ผมเชื่อคนรักผมมากกว่าบิ๊กตู่ นี่ผมยกตัวอย่างมาถามเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไก่ฉีก ร้านเล็กๆอยู่ลาดพร้าววันนี้เป็นไงครับ คุณดูสุกี้ MK สมัยก่อนยักษ์ใหญ่คือโคคาใช่ไหมตอนหลังมันกลายเป็นสุกี้ MK ตรงนี้แม่งโอ้โหเข้าตลาดหุ้น เอาอะไรกันนั้นคุณมองคนพวกนี้สิครับคุณจะไปมองคนนี้กระจอกง่อยทำไมล่ะครับ ทำไมผมกล้าแล้วผมกล้าพูดผมเทียบกับนายกก็นายกก็ลองไลฟ์สดด้วยดิ จะได้หัวใจหรือส้นตีนเยอะกว่ากันนะ ใช่ไหมล่าสุดเนี่ยมีเนี่ยคุณน้องนายบอกมีชาบูไหมธุรกิจชาบูเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานนะครับ แต่คนทำก่อนรวยก่อนใช่ไหมครับใช่ไหมเดี๋ยวนี้ชาบูดูบิงชูอะไรไหม คุณรู้ว่ามันเหมือนแต่ก่อนนี่มีคนคนหนึ่งนะนำเครื่องทำหิมะเนี่ย ละอองหิมะมาเสนอผมไม่เอานะ ผมคิดไม่ออกว่าจะเอาไปทำอะไร คนที่นำเข้าเครื่องนี้คนแรกเนี่ยรู้จักผมตอนไหนผมทำเครื่องดื่มชูกำลังทักษิณสู้นะ เขาเอาเครื่องนี้มาเสนอนะว่าสามารถทำเป็นปุยหิมะเลยมือตักมาไม่ใช่เป็นน้ำแข็งที่จะใสนะ วันนี้มันกลายเป็นบิงชู